เอ บีซีชักกระตุก
เอ บีซี ชักกระตุกค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ของดีมีครั้งเดียวนะคะ จะไม่โฆษณาบ่อย เต็มที่เลยนะลูก ใส่เยอะลูกเด้งออกไป เฮ้ยเฮ้ยไอ้แช่เฮ้ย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 
แค่ดูท่าก็ผู้ปกครองบอกว่าฟินแล้วนะคะเนี่ย
ชอบมากเลย
ชักกระตุกจริงด้วย
เฮ้ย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 
ฮะฮะ
ใส่เยอะเยอะ โหมันมากมันมากมันมาก
อ่าท่านี้นะคะเขาเรียกท่าผัดแป้งนะคะเด็กๆบอกมาคุณหน่องก็เพิ่งจะรู้เองนะคะ
ลูกใคร ลูกใครลูกฉันลูกฉันลูกฉัน
เต้นกันได้แนวมากค่ะ
เหมือนพ่อแม่เลยไหมเหมือนพ่อแม่เลยไหม
อ่าฮะ
ลูกฉันลูกฉัน
เท้าไฟมากนะคะนี่
ดึงลูก ฮึบ ฮึบ
แหมคุณครูประจำชั้นนี่ติดหน้าเวทีเลยนะคะคุณครูอารยานะคะอยู่หน้าเวทีเลย
มันมากมันมาก เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ย อะ
ตอนนี้ท่านผู้ปกครองบอกว่าลืมเมื่อยแขนไปเลยนะคะมัวแต่ action ภาพน้องๆนะคะลืมเมื่อยกันไปเลย
ยกสูงๆลูกย่ำเท้าแรงๆ
C D E F G H I J K
น่ารักจริงๆเลยลูกใครก็ไม่รู้
Q R S T U N V W X Y and Z
เฮ้ย
Yeah.
จะเฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่าฮะ นะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
ไม่ทราบว่าล้อไอ้รองเท้าใส่ล้อกันมาหรือเปล่าหรือเปล่านะคะหมุนกันแบบสุดเหวี่ยงนะคะคุณครูเสาวรส
ยอด เอวดีจริงๆลูกใครไม่รู้
Think so.
เฮ้ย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  ท่าเต้นเธอนี่น่ารักมาก
รู้สึกว่าคุณครูเสาวรสจะฟินมากนะคะ
มันมากมันมากขอมันหน่อยขอมันหน่อย
กลับไปคืนนี้คงจะเมื่อยน่าดูค่ะ
อยู่ในท่าน่ารักสิจ้าลูกเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนนะคะในการซื้อพวงมาลัยดอกไม้ทุกอย่างนะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ไฮเจ๊ ไฮเจ๊เอวดี ไหนคะน่ารักมากเลยสายเยอะๆลูก
ไมค์ตัวนี้คุณหน่องขอเสียงหน่อยค่ะไมค์ตัวนี้เพิ่มเสียงให้หน่อยนะคะ
ตูดใครตูดใคร
Okay.
จบลงไปแล้วขอบคุณครับเอ้า โอ้โหยังมันไม่เลิก ตายแล้วทำยังไงดีขออีกรอบหนึ่ง โอ้ ถ้ารอบหนึ่งผู้ปกครองลูกที่ขึ้นมาต้องได้พวงมาลัยทุกคนนะ ได้เลยผู้ปกครองไม่มีปัญหาจัดไป อีกหนึ่งรอบชอบมากโอเคไม่มีปัญหาอีกหนึ่งรอบชอบมาก แต่ลูกๆทุกคนต้องสัญญาว่า ต้องเต็มที่เลยนะลูกนะ เฮ้ย
เออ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 โอ้โหสายสุดเหวี่ยงยิ่งรอบสองนะคะแบต
เฮ้ย เออ โอ้โห
หวาน
แบตสำรองใช้งานอยู่ค่ะ
เดือน หวานเดือนปี
มันมากลูกจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ประชาสัมพันธ์นะคะส่วนรูปที่ บุตรหลานของท่านได้เต้นหรือแสดงอยู่อย่างนี้นะคะท่านผู้ปกครองสามารถไปดูในไลน์ของโรงเรียนสมคิดวิทยาของเราหรือใน Facebook ของโรงเรียนได้เลยนะคะเดี๋ยวทางโรงเรียนเราจะทำ นำภาพของบุตรหลานของท่านลงไปใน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 ไลน์ใน Facebook ค่ะ
โอ้ใบหมอนเต็มที่เลยนะเธอนะเต็มที่เลย
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหลหนึ่งโหลสองโหล
เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเอ้า
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ้า
ฮัลโหลสามโหลสี่โหลห้าโหล
มันมากมันมาก
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อ่ะย่ำเท้าเอาให้เวทีพังไปเลย
ค่ะสำหรับ ไลน์ของสมคิดแล้วนะคะ แอดสมคิดโดยตรงเลยนะคะ
Ladies and gentlemen,
ยกมือสูงๆลูก
แต่ถ้าเป็น Facebook นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
let's sing along together.
ดอทเฟซบุ๊ก นะคะ slash สมคิดวิทยา ดอท คอม ค่ะ
ยกหัวด้วยครับ
H I J K L M N O P Q R S T
ทีนี้แหละจะแสดงท่าแท้พ่อกับแม่ออกมา
X
ภายในหนึ่ง
Y and Z
สอง ศูนย์
คุณครูสับปะรดคะ
ลูกใครดูเอาเฮ้ย
มีรอบสองแบบนี้
Yeah.
ชะไอ้ไอ้ไอ้
แสดงว่าก็ต้องมีพวงมาลัยอีกสิคะ
มันมากมันมาก
What about you?
ไม่กลัวพ่อแม่อายแล้วนะลูกนะเฮ้ยไอ้ยะไอ้ยะไอ้ไอ้
I think so.
ลูกฉันลูกฉันลูกฉัน
ชักกระตุก ชักกระตุก ชักกระตุก
โหน่ารัก
เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาแล้วลูกเอาเขย่ามาเขย่ามาเฮ้อเฮ้อ
What's the go? What's the man? ชักกระตุก What's the man? What's the go? Yeah. Oh yeah.
Duh.
ชักกระตุก
Wow.
ชักกระตุก Why? Why? ชักกระตุก
Okay.
Are you ready?
เอาเซ็กซี่หน่อยค่ะ
ค่ะประชาสัมพันธ์ถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะท่านผู้ปกครองสามารถดาวน์โหลดรูปนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะสุดยอด
ได้ที่ไลน์หรือ Facebook ได้เลยนะคะ